ห้อยผวาดในนอบางคนอาจจะโบหูประวัติคําว่าห้อยผวาทผวาทก็คือห้อยก็คือห้อยตีนนั่นแหละนอหักตอแต่ว่ามันเป็นห้อยผวาภผวานี่ก็คือผวาดผวาทของพอพุตธเจ้าอโั้งแต่ <c oughs> าีาเียวต้นยานโยมมี้ามันนักบาดยุทธิวันราวาดนอแล้วก็เป็นาาทยบารรยากาศดนงานผวาปิจะได้ก็เป็นผวา อะไรก็ว <ừ> ่าแปว่ากางแดวัดขวาดนาทิตอามนตายเป็นกีนขวาเนาะมันอยู่ในสีอ่เนขอพรเ้านำชาวบ้านเพ่อใ้คนใน้านเป็นพระเจ้าสี่นาวานเป็นเาหรวนวันปีปุ่ไงบุญกมอยจเบาเาเป็นปุ่นไงเป็นมีะังไป มามาป่าครับพ่ดีพูดีมากันอีกจิ้มเออนี่วะคือการกันกหมองที่เป็นอายุรวัตพวกเขาทุากคนเท่าเดียวเนาะ อ๋อสำหรับ ห้อยผวาทในนอบางคนอาจจะโบหูประวัติคําว่าห้อยผวาทผวาดก็คือห้อยก็คือห้อยตีนน่นแหละนอหักต่อแต่ว่ามันเป็นห้อยผวาทผวานี่ก็คือผวาดผวาทของพระพุทธเจ้าอเนตั้งแต่เป็นอันนี้นอเป็นผวาทของพระพุตธเจ้านอตั้งแต่ข้าวเป็นยังมีพระจน์สีอยู่นอตั้งแต่หลายปีมาแล้วนอปีนี้ก็เป็นปีเท่าไรละปีสองพัน 2567ัน้าบเราบอกทุกคนแมนบอกคือว่า2,000ปีปลายเลยเนาะเป็นศาสนาคิดต่2000สองพันสี่สี่เลยเนาะคือว่าเดินทางมาได้2 0งพันสี่สี่เลยสวนตานนั้นกับเนาะอันอน,อนี้ก็ประวัติความเป็นมาของคนแก่คนสางห้อยตีนไว้นี่ก็คือความหมายว่า มองได้ที่คนได้สร้างห้อยเตียนไหวในคือประเทศใดที่มีห้อยตีนของคนนั้นถือว่าประเทศนั้นสิมีมีสินมีธราม,มาแล้วเนาะนเกี่ยวกับพวกอันนี้แหละศาสนานีแ่แห้ะเนาะเข้ากับทื่อว่ามีบุญเนาะได้ไปกาบซ้องมองเลยเนาะมองหนึง่งแกอยู่วัดภูเขาปุาย้ยเนาะมองเขาได้ไปเนาะอันนี้ก็เป็นมองที่สองอยู่วัดพระบาทเนาะอยู่ ยูวาดผาบาทเมืองหาดเสฟ้องน้องยูบานหาดเส้นฟ้องเนี่ยองเสฟ้องนะน้องเฮ้ยแมนบ่ไว้ยูเสฟ้องเนี่ยเส้นฟ้องไต่นี่แหละน้องมากระทำข้าวโลดบอลบัตรผาบาทกับแมนอันนี้เนาะแล้วมันก็มีอีกอยู่มองหนึ่งยู่โพสีน้อวัดผาบาทโพสีน้อแต่มองนั้นเทายังบวชในได้ไปเนาะแต่ห้อยตีนนี่เทาเดียวเบิ่งนี่มันคือห้อยตีนขังคัวเลยนาะทุกคนทุกคนคิดว่าห้อยตีนขังครัวว่ะ แอนทันเนนเด็ดโปรตีนอยู่ข้างนั้นนะก็บักง่ายเอนบอกแต่แต่พอพอออกแล้วว่าเป็นห้อยตีนแข้งซ้ายเนาะขยาเนาะอันนี้จะเป็นทางแก้วมอรกุศเนาะก็เข้าไปกราฟขอพาแล้วมีขององค์พระสัตว์แก้วจงคุมง้มครองให้แก้วขาดปลอดภัยขอคุณพระศรีรัตาตาไตพระแก้วมอรกุศจงหักสมหักษาให มีแต่ความดียังมีความกูปนิพพานะปัตยโยโหทุขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะบาสานะสิงหนึ่งประการใดก็ขอให้จงสําเร็จผลเนาะโอวาสิเป็นในทางโลกและทางทรพเนาะมว่าสิเป็นมนมษุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพานสมบัติเนาะขอทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเอ,อ้อ Amém.